มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึ
สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกเช่นเคยนะครับโดนพอกันเถอะครับกับช่องก๊อตซาวด์ แชนแนลวันนี้อยู่กับ น้อง น้องอะไร น้องออยนะครับผมโอ้ยแต่ว่ารอบนี้บ่กล้าบอกวะรอบนี้อยากอายวันนี้น้องออยจะพามาดูอะไร พามาชมร้าน ร้านอะไร ชื่อร้าน ถูกดี ที เค เซ็นเตอร์นะครับตั้งอยู่บ้านประมันนะครับผม มาหอดกับสิได้พ่อครับ แม่ค้าแม่ค้างามนะครับ เจ๊หมวยของเราเองนะครับผม อ้าวเด็กดื้อมาทำอะไรเด็กดื้อ อ่ะเด็กดื้อพาไปดูของหน่อยเร็วเดินดูของหน่อยอันนี้จะเป็นโซนอะไร นี่จะเป็นผงซักฟอกนะครับ ผมน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับแต่สยดทางนี้นะครับอันน้องออย
ข้าวเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเขียนของเล่นนะครับอยู่ทางนี้เบิดนะครับ อ่ะเดินชมไปเรื่อยๆอ่ะเดินไปเรื่อยๆน้ำหนาไปเลย สมีนะครับผมกาวตาสร้างมีแก้วพลาสติกนะครับ มีจานกระดาษ ถูกเทียนถุงยางนะครับ ผมถุงใส่แกงนะครับว่าเป็นถุงยางอนามัยนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นผ้าอนามัยนะครับ
ไอเป็น ที่ตู้เกียบ
ทิชชู่เปียกนะครับสำลีทิชชู่อยู่ด้านนี้นะครับ นี่นี่นี่มามาด้านนี้ด้านนี้เนาะ ด้านนี้ก็จะมี ขวดนมนะครับ ของใช้เด็กผ้าอ้อมผ้าอ้อมท่านในมากนะครับพิตัดแพมเพิร์ดนะครับ ฝั่งขวามือน้องออยล่ะเป็นอะไร อันนี้ก็จะเป็นยาสีฟันแปรงสีฟันยาสระผมนะครับ ตัวนี้เบิดเลยนะครับผม
ยาปวดปาก
ยาบ้วนปากก็มีนะครับอ้าวเดินไปด้านซ้ายมือจะเป็น อะไรนี่ด้านซ้ายมือนี่ ตรงนี้
เป็น
สบู่อ่า
แป้ง
แป้ง นะครับ ครีมซอง
หัวเข้ม
นะครับผมโอ้
หัวเข้มซอง
รีวิวตัวใดใส่ดีนี่แหละตัวใดใส่ดีเนี่ย
อันมันโต
ชอบตัวไหน นี่ตัวนี้ใช้ดี
มันตัวนี้เพราะว่ามันเป็น
<laughs> ขาดีมันเกี่ยวกันอยู่บ่อ่าด้านนี้จะเป็นนี่ยัง ด้านนี้ก็จะเป็นสินค้าลดราคา
ใช่อันนี้เจ็ด
สินค้าลดราคาอืม
อันนี้เป็น
มีอะไรบ้าง หลากหลายมากเลย
ที่ ทายถูกใช่ไหม
อืมขายถูกมันลดราคาไง ไป เดินไปตรงข้างหน้ากันต่อ นี่นี่ซ้ายมือเลี้ยวซ้ายไปเลย อ่ะด้านนี้ ด้านนี้ก่อน ตอนนี้ก็จะเป็นกาแฟนะครับผม
พวกเมโลพวกกาแฟ
เออ
พวกขนม
ไม่ใช่ขนม นี่ขนมก็จะมีแต่อาหารเช้าซีเรียล ซีเรียลนะครับประมาณซีเรียสนะครับ
ไอ้ก็ไอ้ก็ต อะไรว่าขนมหลักก็เลยจะมึง
โอ้อันนี้เอากล่องมาใส่ซื้ออันนี้ก็จะเป็นแบบแบงค์นะครับผมกาแฟซองครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะ
และนี่เป็นของ
เป็นนมนะครับผมนมกล่อง นมกล่องอะไรบ้าง
นมกล่องนมจืด
อืม มีของอะไรบ้างวัวแดงโฟมด
โฟมด
ไปเดินไปข้างหน้าต่อนี่ก็จะเป็นโซนนมนะครับสิมีเข่านะครับผม อ่าด้านนี้จะเป็นอะไรอ้าวนั่น ตอนนี้ก็จะเป็นมาม่านะครับ
มันตัวขวดมันหมา
อืมมาม่านี่นี่นี่เดินไปนี่เครื่องปรุงเดินต่อไปเลย นี่ก็จะเป็นขนาดร้านไซส์ เอส นะครับ ของก็หลากหลายที่เก่านะครับผมหลากหลายที่เก่าจัดเต็มแน่นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำมันพืชนะครับผมเครื่องครัวต่างๆนะครับอยู่โซนนี้เบิดเลย เฮ้ยด้านนี้ด้านของของเด็กเลย <coughs> มีอะไรบ้าง
วงอะไรก็ไม่รู้
ครับขนมนะครับ มีปีโป้ขนมต่างๆนะครับมีเบิดเลยนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็น
เนี่ยไอ้
เครื่องดื่มเป็นเป็นแพ็คนะครับผมน้ำโค้กแบบนี้นะครับ
เห็ดนี่มันคือวันนี้ไม่รู้เนี่ย
อันนี้ก็ไอติมนะครับผมโอ้หนังไวว่าแฮร์รี่วิวเนี่ย อันนี้เป็นขนมแบบ คบเคี้ยวนะครับ
หนาวช่วง
เป็นถั่ว เป็นถั่วเป็นปลาเส้นนะครับ
อันนี้ประตูอัตโนมัติเลยเนี่ยนี่เปิดเอง
กับแก้มเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขนมอีกนะครับ อันนี้จะเป็นตู้แช่นะครับอะไรบ้างแต่เครื่องดื่มน้ำเปล่า ครับนม
อันนี้เป็นขนมขวดนะ
นะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำหวานต่างๆนะครับน้ำโค้กนี่ฮะ <coughs> อันนี้จะเป็นกาแฟนะครับผมเครื่องชูกำลัง
เป็นพวกโซ โซจู
ท่านี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะครับ ไปฮะ วันนี้ทำคลิปสั้นนะครับ ในกับบรรยากาศหน้าบ้านของเรานะครับผม
เอ้ยให้คลิปหอมสองถุงด้วย
บรรยากาศหน้าบ้านของเรานะครับ นะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ เป็นทางบ้านนะครับหน้าบ้านก็ ประมาณนี้นะครับ ของหลากหลายนะครับผมแวะมาสืบมาชมกันได้นะครับ ที่นี่เรารับ นะครับร้านนี้ ธงฟ้านะครับประชารัฐบริการ รถไหลในเด้อพี่น้องเสียงอาจสิได้ยินค่อยๆนะครับ นี่นะครับผม บี ที เค Center นะครับ ที่นี่ก็รับแลกนะครับ แลกสิทธิ์คาราบาวสองบาทนะครับ แค่ลูกค้าซื้อคาราบาวหนึ่งขวดแลกกับพิมพ์รหัสใต้ฝานะครับส่งเข้าไปนะครับ แล้วก็ add ไลน์เข้าไปก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ add ไลน์เข้าไปแล้วก็ส่งหมายเลข เข้าไปในนะครับของ ไลน์คาราบาวนะครับเขาจะส่งมาให้ว่า คุณสามารถใช้สิทธิ์สองบาทนะครับต่อขวดนะครับผม ตามนี้เลยนะครับรายละเอียด แต่ว่าก็มีรุ่นนะครับ ได้คูปอง ใช้หนึ่งร้อยบาทนะครับเลือกของใส่ได้เบิดเลยนะครับผม เอาละครับผมมื้อนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับมื้อนี้ก็รีวิว ร้านนะครับ น้อยๆนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวผมสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก๊อตซาวด์ แชนแนลนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่